ผมบรรจงบุษราคำวงศ์ เป็นเจ้าของค่ายมวยแฟร์เท็กซ์กับกิจการแฟร์เท็กซ์ทุกอย่างนะครับ ผมก็เป็นอาวุโสอยู่ในวงการมวยผมอายุปีนี้ห้าสิบแปดแล้วครับ เอ่อ ผมพูดผิดนะ ไม่ใช่ห้าสิบแปด ผมปีนี้เจ็ดสิบแปด ครับปีนี้ผมเจ็ดสิบแปดแล้ว ผมอยู่วงการมวยก็เกือบ ห้าหกสิบปีแล้วนะแล้วก็ ผมก็เป็นคนที่บุกเบิกนะทำมวยใหญ่ เอามวยใหญ่ไปชกเมืองนอกนะอย่างคุณจะเห็นว่า ผมเอายอดแสงกาย ไปต่อยที่ สิงคโปร์ The Contender Asia นะแล้วก็ได้ ตั้งแต่สองพันแปดก็สิบห้า สิบหกปีมาแล้วก็ได้เงินมาแสนห้าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ก็จะให้เห็นว่าผมก็เป็น คนที่ บุกเบิกเอามวยต่อยเมืองนอก มวยไทยถึงขนาดนี้ผมว่าจะเป็นช่วงที่ รุ่งที่สุดนะ รุ่งที่สุดนะแล้วก็คิดว่า จะรุ่งต่อไปอีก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 นานนะครับเพราะมันมีวัน คุณชาตรีสิทธิโยคพงศ์ มา จัด ONE Championship ONE ลุมพินี ทำให้ทั่วโลกทุกคนคึกคักนะ บินมาอยู่เมืองไทยมาซ้อมหรืออยู่ที่ประเทศเขาซ้อมแล้วก็มาชกที่เมืองไทยเพราะค่าตัวที่ ทางคุณ ชาตรีให้เป็นราคาที่สูงมาก สูงกว่าธรรมดาที่คนให้เป็นเท่าสองเท่าสามเท่าสี่เท่า เรายังมีโบนัสอีก โบนัสวันลุมพินีสามแสนห้าบาท แต่โบนัสของ วันแชมเปี้ยนชิพ มันตั้งล้านกว่าบาทล้านห้าแสนบาทเลยทำให้คนทั่วโลกมา ทุกคนก็มาเมืองไทยคนเก่งๆทั่วโลกทุกคนก็มามามาต่อยที่เมืองไทยนะผมขอเตือนขอเตือนนัก คนไทยนักมวยคนไทยทุกๆคน ต้องระวังหน่อยรู้สึกไหมสังเกตไหม เดี๋ยวนี้เข็มขัด ค่อยๆหลุดออกมาทีละเส้นทีละเส้นไปอยู่ต่างชาติแล้ว พวกเรายังถือว่าเราเป็นคนไทยเราเก่งที่สุดมวยไทย ไปดูถูกเขานะเห็นเขา โอ้ยเมื่อไหร่ ถึงจะชนะพวกเรานะ ตามที่ผมเข้าใจนะ พักหลังในมวยที่แพ้แพ้นะก็ส่วนมาก ไม่ค่อยตั้งใจนะเดี๋ยวนี้มันมีชื่อแล้วก็ไปสัมมนานะหาเงินพิเศษล้านสองล้าน เวลาจะชกเหลือเวลาก็แค่เดือนหนึ่งก็นึกว่าโอ้ยเดือนหนึ่งก็ถมแถแล้วซ้อมซ้อมเดือนหนึ่งผมก็ ชนะแน่นอนแล้วนะ แต่ฝรั่งเขารู้ว่าผมชกกับคนไทยนะคนไทยเขาบอกคนไทยซ้อมเท่าไหร่ผมจะซ้อมสามเท่า นะเขาตั้งใจ เขาแต่ต้องเสียเงินเสียทองนั่งเครื่องบินมาอยู่เมืองไทย ทำวีซ่านะ เดือนเดือนหนึ่งต้องใช้หลายหมื่นบาทเพื่อจะอยู่เมืองไทย มันหัดมวยแล้วก็ชกมวยอ่ะ ถ้าเขาไม่ตั้งใจนะเขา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 อยู่ไม่รอด ผมถึงขอเตือนนะ ผมดูที่สังเกตพักหลังนี้นะ ทางทางทางเข็มขัด มวยหญิงก็แล้ว แล้วก็มวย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 ผู้ชายเราก็เหมือนกัน หลุดทีละเส้นทีละเส้น ถ้ายังไม่ตื่น นักมวยยังไม่ตื่นค่ายมวยแต่ละค่ายยังไม่ตื่นนะอีกไม่กี่ปีทุกเส้นจะอยู่ ที่คนต่างชาติแล้วนะผมผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเราเราจะช้ำใจมาก มวยไทยเข็มขัดทุกเส้นอยู่ต่างชาติคนไทยไม่มีเลย ผมขอเตือนไว้นะครับถ้าเผื่อไม่เชื่อก็คอยดูไปนะถ้าไม่แก้ไขก็คอยดูไปมีวันหนึ่งเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นขอขอบคุณมากนะครับ